ลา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  ลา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 โว้ โว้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  พวกเรามารวมใจรวมกันร้อง มาร่วมกันเชียร์มาร่วมกันร้องเชียร์บุรีรัมย์มาร่วมกันเชียร์มาร่วมกันร้องเชียร์บุรีรัมย์
นาราขอ2-0นะ บุรีรัมย์ที่เด่นแต่ขอ2-0ขอ2-0
ลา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 โว้ โว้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 
โอ้ย
วันนี้ขอ3แต้มนะคะยูเต็ดบุรีรัมย์
นราสิครับ เราเชียร์นรา3แต้มนะครับวันนี้3แต้มต้องได้สู้
เวลาที่ผ่านอาจทำให้บางอย่างเปลี่ยนไป วันคืนที่ผ่านอาจทำอะไรให้เปลี่ยนตามแต่มีบางสิ่งที่มันไม่เคยจะหวั่นไหว และยังยืนหยัดมันคงอยู่ที่เดิม
เมื่อฤดูกาลหมุนเวียนย่อมมีผลัดเปลี่ยนไป generation ใหม่เป งประกายขึ้นมา แม้บรรดาตำนานทุกกาลเวลากลืนหาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
สิ่งนั้นอยู่ตรงหน้าอกข้างซ้าย สัญญาและความยิ่งใหญ่ตรงเหนือหัวใจ แม้จะยากเย็นสักเท่าไรพ่ายแพ้ล้มเหลวสักแค่ไหน มันจะคงอยู่ตรงนั้น เขียวเหลืองในเลือดไม่เคยจางหาย และมันยังไหลเวียนทุกอณูหัวใจ แม้วันเวลาจะผ่านไปพายุแดดฝนจะผ่านมา เรายังคงเป็นนารายูไนเต็ด Kamu atas kolek mania sokong menara. Kamu atas kolek mania sokong menara. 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 Muka lek mania.
Ku antras kolek mania sokong menara. Aku antras kolek mania sokong menara. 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 Ku kolek mania.
Player number 5 Islam Osama Ibrahim. ผู้เล่นหมายเลข ตั้งชื่อให้ตัวเองด้วย อัตพงศ์จงรัก ผู้เล่น 55 อาลีปาจี ผู้จัดการทีมนายคูเฮงยาวฮัสซันหัวหน้าผู้ฝึกสอนบรรพตชัยชนะเดช
สโมสรนรายูไนเต็ดได้ประตูโดยผู้เล่นหมายเลข 55 อาลี บาจี
ไม่เป็นไรอ่ะ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับในรายการฟุตบอลกระชับมิตรนะครับทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเอาชนะทีมสโมสรนารายูไนเต็ดไปด้วยสกอร์รวม2-1นะครับผม
Muka le mania Ku antara sekolah mania sokong menara. Aku antara sekolah mania sokong menara. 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 Ku kolek mania.
สิ่งนั้นอยู่ตรงหน้าอกข้างซ้าย สัญลักษณ์ความยิ่งใหญ่ตรงเนื้อหัวใจ แม้จะยากเย็นสักเท่าไรพ่ายแพ้ล้มแล้วสักแค่ไหนมันจะคงอยู่ตรงนั้น เขียวเหลืองในเลือดไม่เคยจางหาย และมันยังไหลเวียนทุกอนูหัวใจ แม้วันเวลาจะผ่านไปพายุแดดฝนจะผ่านมาเรายังคงเป็นนารา
สิ่งนั้นอยู่ตรงหน้าอกข้างซ้าย สัญญาและความยิ่งใหญ่ตรงเหนือหัวใจ แม้เธออยากเย็นสักเท่าไรพ่ายแพ้ล้มแล้วสักแค่ไหนมันจะคงอยู่ตรงนั้น เขียวเหลืองในเลือดไม่เคยจางหาย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสค่ะแล้วก็มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนราธิวาสและ ผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้
เดี๋ยวระวังพื้นครับพื้น
เขียวเหลืองในเลือดไม่เคยจางหาย และมันยังไหลเวียนทุกอนูหัวใจ แม้วันเวลาจะผ่านไปพายุแดดฝนจะผ่านมา
ยังคงเป็นนารา ยูไนเต็ด